It is a secret also.
Yes, secret.
<laughs>
<laughs> Yeah, so リリース前ってなんて言うんだっけ？
โอ้สวยจังเลย Oh, it's very beautiful. และผมนะครับก็ได้มาเห็นความลับอีกอย่างหนึ่งนะครับของทาง Denimio นะครับ อันนี้ก็คืองาน collab นะครับของ Denimio นะครับกับ Japan Blue นะครับ นี่ครับซึ่งตัวนี้สวยมากนะครับนี่ครับเห็นไหมก็เป็นโลโก้ Japan Blue X Denimio นะครับนี่เป็น Limited Edition นะ ถ้าเราดูจากผ้าด้านในนะครับเห็นไหมเป็นผ้าสีเขียวเห็นไหมตัวด้ายพุ่งเป็นสีเขียวนะครับซึ่งการย้อมเนี่ยก็ต้องมาจากพวกใบไม้หรือพวกอะไรแน่นอนนะครับ ตัวด้านในเนี่ยโอ้โหรายละเอียดเยอะแยะนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็คงจะยังไม่ให้ดูเยอะนะครับ ให้ดูนิดเดียวพอ แอบให้ดูงี้แป๊ะนี่ประมาณนี้เนี่ยครับ นอกจากตัวนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีเสื้อนะครับนี่ เป็นแจ็คเก็ต Type 2นะครับนี่ตัวนี้ครับโอ้ ด้านในก็เป็นสีเขียวอย่างนี้เลยนะครับนี่ ครับเปิดมาดูข้างในนี่โอ้โห นี่ครับโอ้สีสวยงามนะครับ ลองดูลักษณะของกระดุมนะเป็นกระดุมโดนัท Japan Blue อย่างนี้นะครับ โอเคครับ สวยมากครับ
ในวันที่ผมไปถ่ายทำ Denimio นะครับที่โยโกฮาม่านะครับผมได้เห็นความลับอย่างหนึ่งของทาง Denimio นะครับนั่นก็คือยีน Japan Blue x Denimio นะครับซึ่งยีนตัวนี้นะครับเป็นยีนที่มีชื่อว่า Dragonfly นะครับเป็นผ้าหนา 14 ออนซ์นะครับได้แรงบันดาลใจในการออกแบบเนี่ยในยุค 1950 นะครับตัวเส้นด้ายนะครับเป็นเส้นด้ายที่ผสมผสานระหว่าง American cotton แล้วก็ Australian cotton นะครับแล้วก็ตัวด้ายพุ่งเนี่ยนะครับเป็นด้ายพุ่งสีเขียวนะครับจากพืชพันธุ์ทางธรรมชาตินะครับ ทางแบรนด์เนี่ยนะครับตั้งใจออกแบบมาเพื่อให้ใส่ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับแต่จากความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมว่ายีนตัวนี้นะครับเหมาะกับการใส่ในสภาพอากาศของประเทศไทยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้หนามากนะครับความหนาประมาณ 14 ออนซ์เนี่ยก็ถือว่าใส่ได้สบายๆนะครับแล้วก็ปั้น fade ก็ไม่เหนื่อยมากนะครับแล้วก็จะเห็นการ fade ที่สวยงามนะครับของยีนตัวนี้นะครับป้ายหนังของยีนตัวนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับเป็นป้ายหนังที่ย้อมสีเขียวนะครับ เท่าที่ผมได้ลองจับดูนะไม่ว่าจะเป็นป้ายหนังเป็นฮาร์ดแวร์นะครับเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับผมว่างาน collab ตัวนี้นะครับทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับยีนตัวนี้เป็นยีน Limited Edition นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีการผลิตซ้ำอีกแล้วนะครับผม ถ้าเกิดใครสนใจนะครับยีน Japan Blue X Denimio ตัวนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับ Japan Blue เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์เดียวกันกับ Momotaro นะครับอยู่ในเครือเดียวกันนะครับมั่นใจได้ในคุณภาพการตัดเย็บและก็คุณภาพของยีนนะครับผม ถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะครับ สนใจที่จะซื้อยีน Japan Blue x Denimio ตัวนี้นะครับ รายการของผมมีโค้ดส่วนลดให้นะครับ ในวันที่ 18 ถึง 25 เมษายน ปี 2567 นะครับ ตามเวลาของญี่ปุ่นนะครับ ให้พิมพ์โค้ดส่วนลดนะครับ พิมพ์ว่า EAKKO JB12 นะครับผม รับโค้ดส่วนลดไปเลยนะครับ 12% นะครับ ถ้าสนใจจะซื้อยีนอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ก็รับไปเลย 12% นะครับ หรือถ้าสนใจที่จะซื้อแจ็คเก็ตอย่างเดียวก็รับไปเลย 12% นะครับ แต่มันมีส่วนลดที่มากกว่านั้นนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆนะครับ สนใจจะซื้อทั้งยีนนะครับ แล้วก็แจ็คเก็ตเลยเนี่ยนะครับ ซื้อพร้อมกันเนี่ยนะครับ จะได้ส่วนลดมากถึง 15% เลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ถือว่าเป็นยีนที่สวยมากนะครับ แล้วก็ถ้าใส่ทั้งยีนใส่ทั้งแจ็คเก็ตเนี่ยก็ถือว่าหล่อมากๆนะครับ อันนี้ผมได้เห็นตัวจริงมาแล้วรับประกันได้เลยครับ โอเคครับ พบกันใหม่คราวหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ